อืมมาหน้าเดียวนี่เขาล่มเบิดแล้ว ห่วงงามดีอยู่เนาะ ทงนี่ ข้าวเหนียว สามไร่ใส่ข้าวเหนียวเบิดเลยจ้ะทงนี่ พอได้กินโอ้ยผักขะแยง หอมพี่น้องมื้อนี้ เก็บไปใส่แกงปลาต้มปลา อุปลานี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศยามเช้าวันที่สิบสี่ ตุลาสองห้าหกแปดจ้ะพี่น้อง แป๊บๆก็สิสิ้นปีแล้วเด้นี่ ข้าวเจ้าก็แกมหลายเนาะพ่อใหญ่ใส่ เป็นข้าวเจ้าดอเนาะ สุกแล้วพี่น้อง
ใส่ข้าวเจ้านี่พี่กาย
อืม แกมกับว่าหลายดอก ฮึฮึฮึ กบ กบกะเอาไปโหลดไปให้พ่อใหญ่แหนนปน <laughs>
นี่กบ
ใช่ล่ะอู้บักหอยคือหลายแท้
จ้ะ
เปลี่ยนหม่องใส่ใหม่ย้ายหม่องใหม่
มันขาด มันขาดกันเลยง่ายจังซี่
อืม
โอ้ย
ว่ายมีแต่บักหอยพี่น้องเอ้ยเอเล่เลย
ใส่ป่า
ปลาบ่มี กบหน้า
โอ้ตัวน้อยๆโอ้โห
อุ้ ยลูกเพิ่น
ไปกินน้ำ
เสียงเป็นโฟดๆมาแล้ว
เห็นรถอือ
โอ้ย <laughs> มาติล่ะมามามา มามา
ไปมันอยู่หั่นละ
ถามบ่ได้ติล่ะเนาะ
มันอยู่หั่นล่ะมันบ่อยากมาปานใด
<laughs> มีแต่บอกหอย ต้มกับขี้ข่านเฮ็ดกับอิหยังนั่นงูคือเอียน
น้อยงูดักงูป่าตัวนี้โอ้ทางนี้ก็มีงูป่าตัว
โอ้โหโหโหย่านถอยก่อนพี่น้อง
โอ้โหกัดกับพวก
บ่ฮู้กัดก็ย่านละว่างูเนาะ
งูป่างูป่า โอ้ยเอากินซะเนาะ
อืมทิ่มไปโลด มีแต่บอกหอยข้านอันนี้แหม ข้านจิ้ม <laughs> หอนยามเกี่ยวเขาจังมาเก็บเอาน้ำหล่องรถเกี่ยว ไปต้ม
กบเอาอยู่บ่กบ
กบเอาไปให้พ่อใหญ่ป่น
โอ้ น่ะลืมเอาแนวมาตักกบ
น่ะ ให้ลูกเอาลงมาให้ติล่ะ
เฮ็ด
เทื่อมีคนซื้อมื้อนี้
เอาเท่ละกบ
ออกแล้ว <laughs> เต้นดงดง
เอาไปล่ะ โอ้
เต้นดงดงนี้แหละ
นี่ปลาที่เอา
ออกให้มันไปแพร่พันธุ์กบหน้า เจ้าของบ่กินดอกพี่น้อง
พูดพูดพูดออกไปล่ะ
เออออกไป ไปให้ผู้เฒ่าป่นเจ้าของกินกบเลี้ยงเจ้าของ ปีนี้ต้มกินเทื่อหนึ่งก็พอ อาฟ้าวไปแล้วหนึ่งอัน <laughs>
เต็มสูง
ตรง ผู้อยากกินก็มีอยู่เด้บักหอย แต่ว่าเจ้าของก็ขี้คร้านเอาไปต้มไปจิ้ม ห่วงดีอยู่จ้ะเบิ่งแหน่ เป็นเทิงเขาสูงเขาเตี้ยคือกันบ่พ่อใหญ่ไช
มันขาดมันขาดมันขาด ว่านอะไรบ่แห้งกว่านี้นี่ละ
ข้าวงานเทิงงามอยู่จ้าปีนี้ ซุปีบ่ได้ผลปานใด ปีนี้ลูกเฮ็ดเห็ดใส่งามแรง
งาม งามครึ่งหนึ่ง
ปีหน้าสิได้เบิดงานอยู่
เป็นขี้หิน ไถก็บ่ได้
พ่อใหญ่ไชหันมาแหน่สิถ่ายรูป ไป
โตเงามันไว้อีกอยู่
แนวตัวใด ข้าวเหนียวบ่ อยากได้ก็เอาไว้ตัวเนาะ
นี่ตะเกียวมือคนเหรอไอ้เกียมหลาย
เกี่ยวเอาแต่พอส่ำแนวนี่แหละเนาะ ไปสิไปเกี่ยวพอสามไร่ปานน่ะ
จักมา คิดมา
ร้อยมัดต่อห้าสอบ
เก้ามา
เศร้ามัดได้สอบหนึ่งพอบ่ล่ะข้าวโพดปลูกสอบหนึ่ง
อีสอบยูเรียพ่อแล้ว จะได้ยูเรียนั่นแหละว่า สอบหนึ่ง
ไป อุ้ยลูกเพิ่นก็ได้ ลูกขี้ดื้อใหญ่
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หือกอดก่อนเท่นึงให้กอดเท่นึงอ่า
<laughs> ใหญ่ส่ำพอแล้ว คิดฮอด
ไป
หือ
ไป
ไป
วันนอนหนึ่งคืนนี่ขีตาเต็มตาอยู่
ไปเถียงไปไปหาน้องน้อยไปลูกไป ขับขับบ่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  บ่บ่บ่
เนี่ยมาเบิ่งเห็นมันขามสบายเลย
บ่
<laughs> เดียวนี่เว้ย
โอ้เดี๋ยวอันนี้วางรัดไว้ เริ่มดื้อเลยเด้นั่น
หรือตัวกัดกันว่าซั่น
อุ้ยมื่นตาแล้ว
มัน มันเห็นเลยนี่
<laughs> อิหยังลูกอิหยังเอ้ยขอรอแคแลแท้น้อ เจ็ดโตพุ่นนะโอ้ยเนาะ
ตัวนอนเอง
<laughs> อืม พ่อใหญ่ใส่เอาอันนี้มาปิดไว้
มันสิตกน่ะ
มันสิตกนะ
มันออกมา
เถียงกับเป็นสะสะอยู่สามโตนี่ขี้ดื้อพี่น้อง
แม่มัน แม่มันนอนอยู่นี่มันเกิดไตออกมาเลยมันได้กินมันมาได้นะ
<laughs> ไปเฮา เฮ็ด อันใดต่ออู้บักพริกก็สุกเต็มต้นอยู่
ยามตู่ยามตู่ มันได้ปลาคอใหญ่อยู่ตรงนี้
นี่ เอาบักพริกไปแถมลูกค้า
อืมมันมาเติงมาเติง
ห่อส้ม ส้มงัวขายห่อส้มงัวขาย แนมหาบักพริกอยู่
อืม ดินตามตามนี่
บ่ได้กุ้งฝอยกุ้งหยังเนาะ ไป
โอ้มีแต่ผักกระเดิด
ป่น ไป
มื้อนี้มันมือน้ำว่านมันก็เอาขึ้นมากินอยู่นี่หมาสองตัว
บ่
มันจะกินกัดนั่นเพราะปานนั้นล่ะว่ามันก็บ่ได้กินอีหลีหรอก อิหยังล่ะคือ
ปลาสาเฮาแม่นออกเบิดแล้วบ่พ่อใหญ่ไส
ออกได้ โอ้
ออกบ่ได้แล้วมันเดินออกเบิดตัว
ฮะ ตกไป ดีมันค่ะ มาบ่มึง โอ้ยปลาเข็งตัวหนึ่ง คุณน่ะลูกวันนี้อยู่ในหันนี่เซ่ ปลาเข็งตัวหนึ่ง
โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกเป็นตาตกอีกอยู่
โอ้ยตูงคือบ่หมานกระตูง
<laughs> บ่มานจ้อย
มันว่าท่านหนาวกันหนาวนี่ตูงนี่สิไข้กูมู
เออ
พูดลองเด็กข้าว
โอ้พี่หน่อไม้สอดออกพี่หน่อหนึ่ง สูงคักเลยเด้นี่
แต่
นี่
โอ้
<laughs>
จมให้มันอยู่คือบ่ออกจากเนื้อทาง
ซับเอาไปโหลดไปให้หมู่เขาแกงเจ้าของปวดขา กินบ่ได้
นี่ก็แกงแบบธรรมดาให้เขากินเนี้ย
เออเออสิแกงให้กินค่ะค่ะ
นี่แล้วแกงก็แบบใส่ห่อน้ำตาล
<laughs> จังหวานเนาะพี่น้อง
ไผสิกิน
<laughs> แกงหวานหวานเราบ่มัก เมียผัดมักหวานเราสิเป็นเบาหวานอยู่โอ้ยอ่อนดีเนาะได้คุ้มไว้แนวนี้โอ้
เออ นี่แหละสูตรมัน
<laughs>
สูตรโดยบ่ตั้งใจ
เมื่อวานเอาไปบักหลายหนอมันเอาให้ยายไปแกง
เอามาถมอีก จักหน่อย มันเริ่มอันนั้นล่ะ รถต่อไปเอามาถมให้มันอ่อน
นั่นแหนงมันนั่นเอามาสุตืมกันเลย
ไหน
พู้นแหนงหนึ่ง เอาขึ้นสูงมันก็บ่ได้เนื้อเด้
แหนงจงไว้หมู่บ้าน
นี่ แกงแหนงยามนี่กับหน่อแหน่ขึ้นมา เอากาบบักพร้าวที่เราอันนั้น
กำลังออกอันนี้ตัดใกล้โพดนี่
ที่เราเผาขายมาคลุม
เรียกว่าออก ฉันอยากให้มัน แตกแหนงต้นใหญ่ๆ ต้องสั่นให้ปลายมันขาด
บ่
แต่ปลายมันขาดสูงๆขึ้นมันก็สิออก
นี่กำลังออก
ที่ต้นที่ห้อยกินจนว่าต้นปลายขาด
โอ้ พุ่นเด้พ่อใหญ่ใส่น่ะ
ห้อย ไปเต้าผี
ต้องเกาะเอาเนาะ
เออขอเอาเกี่ยวขอเอา
เกี่ยวเกาะเอา ไป ไปยามโต่งเฮาต่อ ยามโต่งอีกหนึ่งอัน เออ หมด คือสั่นแท้
ตรงทอตัวนี้ ตรงหน่อยตรงทอตกทออย่างเดียว
เอ้อว่าในกระปูน่ะ <laughs> ก็บ่ได้หลายโตเนาะกระปูพอได้ไปดอง
ปลาเข็งคือเก่า
ตัวเดียวบ่
สองสามตัวโอ้หลายตัวอยู่ปลาลดกับนี้
ฮู้
เอาปลาลดปลาลด โอ้ใส่ทั้งที่ทั้งที่ นี่ปลาลดตัวนี้แหละได้ตัดยุ่นนี่แหละปลาลด ปลาลดสามตัวสี่ตัว
โอ้ โอ้หลายตัวอยู่ตัวนั้น พอดีไปตากตื่มกันกับหมู่เราใส่เบ็ด
โอ้นั่นก็ หลายตัวอยู่
อืม
ปลาลดลงแต่ยุ่นตัวอื่นมันลงแต่
อืม มันอยู่ในงานหน้าเนาะ งานหน้าเนาะ มาแต่ห้อง เขาเพิ่นก็ห่วงดีอยู่ตัวละเขา <coughs> พี่อ้ายข้อย
คืนโยนขึ้นไป ไปเข่งไว้กินย้ำนั่น นี่ ของเข่ง
ขุดข่า ไปไว้ใส่ต้มใส่แกงจ้ะ อยู่บ้านมันบ่มีหม้องปลูก ปลูกไว้อยู่สวนหม้องเดียว ข่าแดง น้อย พอได้กินหน่ออยู่จ้ะยามแล้ง พอแล้วหน่อเดียว เอาลงสะพานไปล้างเลย เดี๋ยวสิไปเอาตะไคร้อีกจ้ะ ทางมาก็ฝนตกก็ยากยากพี่น้อง
น้ำใสเลยเด้บุ้งบ้าน
บ่
มันแดงอีก
มันคือแน่นแท้
มัน ที หัวมันที
เป็นตาฝนตกมาอีกอยู่เด้มื้อนี้ สิพาพี่น้องเราไปยามมองอีกคลิปหน้า ไปใส่แล้วไปใส่ไว้ละ คลิปนี้มายามโต่งอยู่นากับอยู่สวน ได้ปลารดสามตัว
คุ้มค่าอยู่ดอกซี่ตรง
สี่โต่งปลารดสามตัว กบ กบอยู่โต่งแรกบ่เอาซ้ำ
เอ็ดตะบักหอย